เฟียซดุดัน Pink Venom ของ BLACKPINK ฮิปฮอปแนวใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะสำหรับสี่สาววง BLACKPINK นะคะ แห่งค่าย YG Entertainment ศิลปินชื่อดังระดับโลก ได้ปล่อยเพลง Pink Venom ค่ะ กลับมาพร้อมกับเพลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ในรอบ 2 ปี แท็กแนวฮิปฮอปที่ทรงพลังค่ะ เริ่มต้นกับเสียงไพเราะกับเครื่องดนตรีแบบดั้งเดิมนะคะ ของเกาหลีใต้อย่างเครื่องดนตรีกองมุนโกค่ะ Pink Venom ของ BLACKPINK นะคะ กับพิษที่ไม่ธรรมดาสำหรับ Pink Venom นะคะ YG Entertainment ได้บอกว่ามีการสร้างทุนลงทุนหนักมากนะคะ มีราคาที่สูงมาก เพื่อดึงดูดผู้ชมกับฉากที่ยิ่งใหญ่ และออร่าพิษงูที่พุ่งกระจายค่ะ กับช่วงทำนองนะคะ ที่มีจังหวะดนใจแนวการร้องของสี่สาวก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ร้องดีนะคะแรปโดดเด่นค่ะ มีทักษะที่เป็นเอกลักษณ์ comeback ครั้งนี้นะคะลิซ่าและเจนนี่ค่ะสองสาวแรปเปอร์ มีการควงคู่แรปโหดค่ะ แรปคู่กันเหมือนกับเพลง Kill This Love เลยค่ะ จังหวะดนตรีก็สนุกสนานค่ะ ให้อารมณ์มีเครื่องดนตรีกองมุนโกตลอดทั้งเพลง แนวเพลงก็ออกแนวลาตินลาตินนะคะฮิปฮอปนำเสื้อผ้าหน้าผมก็มีหลายลุคค่ะ มีหลายแบบมาก มาจนถึงลุคไม่หวานจ๋าค่ะ ออกแนวลุคมินิมอลสีขาวสีกากี ให้ความรู้สึกออกแนวชาติตะวันตกค่ะโบฮีเมียน นิดๆนะคะ มีความดุดันทะเล้นแบบน่ารักใน MV ค่ะ แฟนๆ ก็จะได้เห็นหลายลุคมากๆ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ สมาชิกทุกคนก็คือสวยฟาดดุดันกันทุกคนทุกลุคเลยค่ะ ณ ตอนนี้เวลา 16:17 นาทีค่ะ ช่วงที่แอดได้อ่านข่าวนะคะ ยอดวิวแตะอยู่ที่ 33 ล้าน7แสนกว่าวิวกันไปแล้วค่ะ ได้กลายเป็นมิวสิกวิดีโอของศิลปินหญิงที่มีผู้เข้ารับชมถึง 10 ล้านครั้งเร็วที่สุด ใช้เวลาไปเพียง 52 นาทีเท่านั้น ได้ทำลายสถิติเพลงเดิมนะคะ อย่างเพลง Love Sick Girl ใช้เวลาไป 53 นาทีค่ะ แฟนๆ ก็คาดว่าอยากให้ยอดวิวเพลง Pink Venom นะคะ มียอดวิวถึง 80-100 ล้านวิวค่ะ ภายใน 24 ชั่วโมงแรกก็คือ 1 วัน #PinkVenom ค่ะ ได้ขึ้น 1 เทรนด์ไทย และทั่วโลกอีกด้วย
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ